สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องลักษมีปราวตีทารอตค่ะ ก่อนอื่นเราต้องกราบขอขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาชมมารับฟังกับช่องเรานะคะ ตอนนี้ยอดยอดติดตามเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันละนิดวันละหน่อยเราก็ดีใจแล้วตอนนี้อยู่ได้ สามพันเจ็ดร้อย <laughs> มันเป็นแบบว่าเป็นช่องใหม่เนาะเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าหมอก็แม่หมอก็จะพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้เป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่ก็แข็งแรงก็โอเคหมอก็ไม่ได้แม่หมอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาติดตาม เหมือนเรามีเพื่อนขึ้นมาเยอะๆ มาแชร์ความรู้สึกมาแชร์อะไรให้เราฟัง วันเนี้ย เป็นไพ่เล่าเรื่องเหมือนเดิม ยังไม่ได้ดูราศีกันเลย ลัคนาราศีกันเลย ไม่มีเวลาต้องขออภัยด้วยอันนี้พอดีหมอยุ่งยุ่งยุ่งรู้ช่วงนี้จะดูได้วันละคลิปวันละคลิปเท่านั้นเอง วันนี้เป็นไพ่เล่าเรื่องนะจ๊ะ อ่าขอให้กำลังใจคนที่แชทมาอ่าไลน์มาคุยไลน์มาเอ่อไม่ให้ไลน์สิ เอ่อคอมเมนต์มาบางคนก็บอกโอ๊ยขออวยพรกันทั้งนั้นเลยอวยขอพรขอพรกันทั้งนั้นเลย ขอให้ผ่านอุปสรรคขอให้ผ่านอุปสรรคแต่แม่หมอเชื่อนะคะ ว่าคนเราเนี่ยมันจะมีคิวในในชีวิตบางคนบอกว่าผ่านมาสิบปีแล้วแม่หมอผมยังไม่ได้เลยฉันยังไม่ได้เลย แต่วันเนี้ยถ้าเกิดใครได้ฟังในคลิปไพ่เล่าเรื่อง ไพ่หลายใบที่เป็นของพระแม่ลักษมีและพระแม่กาลี องค์หลายใบเลยอยากจะบอกว่า มาดีมากมาดีจริงๆมีปัญหาแค่ว่าตอนนี้มีไพ่อารมณ์ พลังงานคนที่ยังลืมอดีตไม่ได้หมอเข้าใจค่ะเพราะว่าแม่หมอเข้าใจเพราะว่ามันมีไพ่ในอดีตค่อนข้างเศร้า ค่อนข้าง หมอไม่อยากจะใช้คำพวกนี้มาพูดให้มันขยี้ยิ่งยิ่งเจ็บกว่าเดิมยิ่งรู้สึกเศร้ากว่าเดิมนะเอาเป็นว่าหมอปลุกก่อนก่อนดีกว่าปลุกให้ตื่นปลุกให้ลุกขึ้นมาจากชีวิตเก่าๆชีวิตแบบ ที่เศร้าๆเราต้องลุกขึ้นมายิ้มก่อนจ้ะ อ่าลุกขึ้นมาจ้ะไพ่ถึงจะเป็นไพ่ที่เราอยู่แบบนี้สิบดาบก็จริงมันเป็นอดีตหมอก็เคยโดนมาแล้วอดีตที่มันช้ำๆอดีตที่มัน เหม็นๆที่มันแบบว่า โอ้น่าเบื่ออยากจะปัดมันออกไปในชีวิตนี้ตอนนี้คุณได้รับความยุติธรรมและไพ่จัสติกขึ้นมาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมบางคนน่ะไม่ได้รับความยุติธรรมมีแต่ความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยไพ่ใบเนี่ยแต่ความขัดแย้งนั้นจะกระจายหายไปเพราะอะไรรู้ไหมหมออยากจะบอกว่าคุณที่เข้ามาวันเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองภายในบ้านคุณดีมากเลยวันนี้มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์มากเลยที่ลงมาบอกนะคะว่าไปในบ้านบางคนนะไพ่เตือนมาบอกว่า กรุณาอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระ กรุณาอย่าลืมไหว้ที่ที่เคยทำมาบางบางคนเข้าใจค่ะโดนสิบดาบไปมึนเลยค่ะมึนไม่พอคือแบบว่า มันไม่ไหวเข้าใจค่ะไม่ไหวแต่ตอนเนี้ย คุณไหวแล้วนะคุณเริ่มไหวแล้วเพราะไพ่มีไพ่พลังงานของพระแม่ลักษมีเอาจากนี้ดีกว่าเอาพระแม่ลักษมีวันนี้ได้หลายพระองค์ลงมามากได้หยิบได้หลายใบหลายพระองค์เลย ไพ่พระแม่ลักษมี มาเลยค่ะว่าตอนเนี้ย คุณจะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือมีชีวิต ปาฏิหาริย์เข้ามาจะเข้ามาในชีวิตคุณไพ่ในในไพ่เอ่อหนูจะพูดยังไงดีวะ ภายในบ้านคุณเนี่ยตอนเนี้ยขอให้คุณกลับมาทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านคุณไม่ว่าจะคุณจะมีเอ่อศาลพระภูมิใช่ไหมที่เขามีกันแล้วก็ศาลอะไรอ่ะ ศาลตายาย ศาล ศาลต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณบ้านคุณเนี่ยไพ่วันนี้ออกมาติดกับครอบครัวคุณเลยที่คุณปกติคุณจะไหว้แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าขึ้นเอ่อน้ำขึ้นผลไม้วันทุกวันพระทุกวันอะไรอ่ะที่วัฒนธรรมไทยเราบ้านเราทำกันอ่ะแต่ตอนเนี้ยคุณมีแบบนี้อยู่คุณเครียดมากโซนสิบดาบไปยังอยู่ในจมปักในที่ที่เดิมยังอยู่ในจุดจุดเดิมห้าถ้วยมาคือคุณเหมือนกับคนหมดแรงเหมือนกับแบบอยากนอนอย่างเดียวมันไม่มีแรงจริงๆอาจจะหลงลืมหลงหลงลืมลืมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้มันเป็นมันเหมือนกับว่าเรามีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายอยู่ที่บ้านแล้วบางครั้งเราลืมไปทำความสะอาดบ้านท่านหมอเปรียบเทียบดูให้ให้ฟังให้เห็นภาพนะเราอาจจะลืมไปเราเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานปกติเราจะไปกวาดบ้านถูบ้านให้ท่านประจำแต่ครั้งเนี้ยทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยคือ มรสุมเข้ามาในชีวิตในระยะหนึ่งแล้วที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นอดีตแล้วนะตอนนี้ปัจจุบันคุณเริ่มดีขึ้นในระยะหนึ่งแล้วมันมีสัญญาณบางอย่างบอกกับชีวิตคุณแล้วว่าชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นบางคนมันแล้วแต่คนนะคะหมอจะการันตีว่าทุกคนไม่ได้เพราะชีวิตคนเรามันเกิดมาเจอในปัญหาไม่เหมือนกัน เอ่อทำบุญมาไม่เหมือนกันต้นทุนไม่เหมือนกันวาสนาไม่เหมือนกันทุกอย่างเราไม่เหมือนกันเลยหมอก็เลยถึงบอกว่าแม่หมอเลยถึงบอกว่าเราเจอไม่เหมือนกันพอเราเจอไม่เหมือนกันการปฏิบัติการใช้ชีวิตความคิดทัศนคติเราก็จะไม่เหมือนกันเหมือนที่หมอลูบหัวเนี่ยลูบทำไมไม่รู้แต่มันร้อนแล้วก็อยากจะบอกว่า เราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอการที่เราจะลุกขึ้นสู้เราก็ทำไม่เหมือนกันละ บางคนแบบโดนแค่สามวันหรือสามเดือนสี่เดือนลุกขึ้นมาสู้เลยสิบดาบก็สิบดาบสิว่าเรามันแกร่งเว้ยมีพระแม่ลักษมีขึ้นมาบอกแล้วไม่พอพระแม่ทุรกามาอีกค่ะความเข้มแข็งของคุณไม่ธรรมดาตอนนี้ใจคุณมันเริ่มลุกขึ้นสู้แล้วสิบดาบที่เจอมาปลิวเลยจ้ะบลิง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 เดี๋ยวมีอีกไม่พอนะพระแม่ลักษมีกับพระแม่ทุรคารวมตัวกันแล้วมีอีกสองมาจ้ะ ห้า ห้าถ้วยที่คุณมองอยู่สามถ้วยที่คุณมองมันมีสองถ้วยที่ยังตั้งข้างหลังแต่คุณยังไม่ได้หันมองหมอเปรียบเทียบให้ฟังก็คือคุณยังไม่เห็นว่าสิ่ง ดีๆหรือโอกาสดีๆหรือสิ่งดีๆที่คุณจะเห็นเนี่ยแค่คุณพลิกตัวแล้วคุณจะได้เห็นแล้วว่ามันยังมีสองถ้วยซึ่งอาจจะเป็นถ้วยที่ใหญ่กว่าสามถ้วยที่คุณมองก็ได้คุณอาจจะมองอยู่สิ่งที่มันเป็นอดีตหมอก็เคยเป็นมองน้องอยู่นั่นแหละแต่ถ้วยที่ล้มไปแล้วหรือสิ่งที่มันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถลุกขึ้นได้เพราะถ้วยใบนั้นมันไม่มีชีวิตนะคุณมันเป็นแค่โลหะชิ้นหนึ่งเท่านั้นไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็มาคุยกับคุณได้ในเมื่อมันล้มไปแล้วก็ปล่อยให้มันล้มไป justice ขึ้นมาแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมจริงๆ ได้รับจริงๆไพ่ justice ขึ้นมาไม่พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านคุณคู่มากับสิบถ้วยดูดิ ไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านคุณ Hierophant เนี่ยและนี่คือบ้านคุณสิบถ้วยภายในครอบคุณครัวคุณปกติคุณไหว้ปกติเลยนะแต่บางบางครั้งคุณอาจจะหลงลืมในการที่มีเตียจูอี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเตียจูเอี้ยหรืออะไรประมาณเนี้ยคือบางครั้งคุณอาจจะเดินปกติคุณจะไหว้ทุกครั้งทุกครั้งวันพระวันอะไรอะวันศาสตร์จีนตรุษจีนแต่บางครั้งคุณเหนื่อย ท้อ เบื่ออาจจะเดินผ่านไปผ่านมาท่านก็มองคุณทุกวันแหละหมอเชื่อนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้และท่านสัมผัสได้ว่าตัวคุณกำลังทุกข์แต่ท่านไม่ได้ทำอะไรคุณก็ได้แต่มองสักวันหนึ่งคุณจะรู้เพราะตอนนี้ไพ่อะไรรู้ไหม พระแม่สุรัสวดี เออ ได้ คิดว่าหมอผู้ดูผิดสุรัสวดีเสียงดนตรีเสียงแห่งปัญญาเป็นสัญญาณบอกคุณแล้วว่าวันเนี้ยคุณจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตดีขึ้นไพ่สิบถ้วยขึ้นมาคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณท่านจะให้พรหรือให้โชคลาภคุณก็ได้หมอไม่รู้หรอกนะไม่กล้าการันตีช่องนี้จะไม่พูดอะไรที่มันสวยหรูหวือหวาหมาเห่าอะไรให้คุณบอกว่าให้คุณมีความหวังและคุณผิดหวังไม่ใช่ เนี่ย สิบถ้วยเข้ามาแล้วไอ้สิบดาบมันปลิวไปเลยมันคืออดีตเพราะไพ่สิในอดีตสี่ห้าถ้วยที่คุณได้เจอที่คุณจมอยู่อ่ะมันจะเป็นอดีตไปแล้วมาเพราะมันเป็นตำแหน่งอดีตนะคะเนี่ยนี่เป็นตำแหน่งปัจจุบันคือครอบครัวคุณจะมีชีวิตที่ดีแล้วและไฮโลแฟนคือตัวตนคุณน่ะได้เริ่มเรียนรู้ในอดีตที่ สอนคุณแล้วเขาเป็นครูคุณอดีตที่เจ็บปวดการงานที่คุณ ที่ตกงานมาที่ไม่ได้งานทำที่หัวหน้างานแบบโอ้โหเข้ากันไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่องโอ้โหมีแต่ความขัดแย้งภายในครอบครัวไม่พอไปในที่ทำงานก็เจออีก โดนฟ้องร้องโดนฟ้องร้องดังด้านการงานการเงินทุกอย่างเลยบางคนถึงขนาดความรักด้วยมีการฟ้องหย่ามีการ จบกันไม่ดีเพราะโดนสิบดาบมาสิบดาบแทงหมดเลยอ่ะแต่สิบดาบนี่มีอะไรดีๆรู้ไหมสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตถ้าคุณมองในทางบวกก็คือ มีการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง จริงๆค่ะไพ่ใบนี้ไพ่สรุปของพระของพระแม่กาลี คุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งสมบูรณ์เพียงแต่ว่าเหนื่อยก่อนเหนื่อยนิดนึงต้องออก action ต้องมีการ action ต้องมีการปฏิบัติแบบจริงจังตอนนี้ให้คุณลุกขึ้นมาใครที่แบบเงาแบบรู้สึกว่าผมยังรู้สึกปวดหัวยังรู้สึกว่าอยู่ในอดีตอยู่เลยภาพเก่าๆมันยังอยู่เลยอะไรที่เจ็บปวดผมยังอยู่ในใจผมเลยลุกขึ้นมาเลยค่ะ สะบัดบ๊อบ <laughs> ไม่บ๊อบเนี่ย คุณจะได้ใบนี้ขอให้คุณคุณดูคุณมีอาวุธคุณมีปัญญาคุณมีความ action แต่ก่อนคุณเป็นคน เป็นคนที่ action เป็นคนที่ทำอะไรร่าเริงแจ่มใส ลาลาลานี่ดูไพ่ใบนี้พระแม่สุรสวดีเสียงแห่งดนตรีเสียงแห่งปัญญาคุณใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์แล้วพระแม่ลักษมีก็เข้ามาอีกแล้ว ไพ่แห่งความรักความรักที่สวยงามจะเข้ามาหาคุณแล้วนี่อีกทิ้งรักลงแม่น้ำพระแม่คงคาจ้ะ ไพ่ใบนี้พระแม่บอกว่าอะไรที่ไม่ดีปล่อยให้มันไปไปสู่แม่น้ำลูก ไปลงทิ้งรักลงแม่น้ำทิ้งอะไรก็คือลงไปแม่น้ำหมดเลย ทุกอย่างให้เผาผลาญออกไปโดยที่พระแม่ทุรคาก็บอกย้ำๆจ้ะ หมอไม่อยากจะพูดให้คุณมางมงายเกี่ยวกับพูดถึงเทพเทพเทพนะหมอพูดเออตลอดเลยไม่ใช่ อยากจะบอกให้คุณพูดคิดดีๆนะ อะไรสิบดาบที่คนโดนแทงอยู่อะไรที่คุณโดนแทงอยู่อะไร อะไรที่คุณโดนแทงอยู่ที่คุณอดีตที่คุณโดน ช้ำช้ำปวดปวดมาที่ถูกทำร้ายมาเนี่ย ไพ่ห้าดาบ คุณอาจจะได้ไม่ไม่ได้รับความยุติธรรม เหมือนกับถูกรังแกหรือว่ามันมีเหตุการณ์ขัดแย้ง กับคุณตลอดเลยทั้งการงาน ความรักถูกโกงเงิน เนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณ จนตัวคุณแบบ เฮ้ย แต่เอา ความรักเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยพูด คุณได้สามเหรียญคุณจะได้โอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีจ้ะ เข้ามาคู่กันเลยผู้ใหญ่ใจดีเขาจะมาช่วยเหลือคุณบางคนอาจจะมองไม่เห็นใครจะช่วยเหลือวะใครจะช่วยเหลือวะ รอสักระยะหนึ่งบางคนมีแล้วบางคนเขาคุณอาจจะได้โอกาสอันเนี้ยสามเหรียญเข้ามานะ แล้วมีไพ่ใจดีเนี่ย คิงถือเหรียญเข้ามาหาคุณขอให้คุณเปิดรับโอกาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านก็จะมอบบางอย่างให้คุณขอให้คุณแค่มองอะไรที่คุณลืมไปกวาดกวาดบ้านนิดนึงทำความสะอาดบ้านนิดนึงมาบอกใบ้แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านอย่าลืมนะจ๊ะในเมื่อคุณมีแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติดีด้วยภายในบ้านไปทำความสะอาดนิดนึงคุยกับท่านก็ได้ปกติคุณมีอะไรบางคนลืมสวดมนต์ไหว้พระลืมไหว้พระลืมทำความสะอาดก็กลับไปนิดนึงนะจ๊ะคุณจะได้สิบถ้วยเข้ามาในชีวิตชีวิตคุณอะไรที่มันคุยกันไม่รู้เรื่องกับภรรยากับสามีแต่ก่อนมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมาก พลิกจากร้ายกลายเป็นดีบ้านคุณจะเจอปาฏิหาริย์พระแม่สุรัสวดี พระแม่ลักษมี พระแม่คงคาใบสุดท้ายพระแม่ทุรคาคุณดูดิ สี่พระองค์ลงมาหมอไม่เคยจับได้ขนาดนี้เลยนะสี่พระองค์ลงมางงมากเลยบอกเฮ้ยจะทำยังไงวันนี้แบบไพ่แต่ดีนะไพ่ใบนี้สิบ สิบดาบออกมามาให้หมอดูว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ถึงลงมาสี่พระองค์เลยอ่ะไพ่ดึงหยิบไพ่มาได้สี่พระองค์แล้วไพ่พระแม่เอ่อพระแม่นี้ กาลีไพ่พระใบพระแม่กาลีคุณจะได้ความความมั่งคั่งร่ำรวย แต่คุณต้องมีความ action active แล้วคุณจะได้ นี่พูดถึงเรื่องการงานเลยนะมันเด่นทางด้านการงานและอุปสรรคเลยนะเนี่ยเด่นออกมามากอุปสรรคและปัญหาทางด้านเอ่อบางคนถูกฟ้องร้องถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลคุณจะเป็นฝ่ายชนะ หรือไม่คุณก็จะได้ทนายเก่งๆเข้ามาหาคุณทนายขอให้เป็นรูปร่างท้วมๆไม่ต้องสูงท้วมๆก็ได้จะสูงก็ได้ขอให้เป็นลักษณะท้วม ผอมไม่โฉลกกับคุณผอมๆไม่โฉลกกับไม่โฉลกกับคุณนะขอให้เป็นท้วมๆ ถ้าสันทัดสันทัดก็โอเคแหละแต่อย่าผอม ผิวผิวดีผิวขาวๆหน่อยลักษณะจะเป็นคนผสมจีนๆนิดๆคุณจะได้ทนายแบบเนี้ยเข้ามาช่วยเหลือคุณถ้าคุณได้คุณลงคุณศาลขอให้หาทนายลักษณะแบบนี้อย่างที่หมอบอก ท้วมขาวหน้าตาจีนๆหรือไม่ก็ท้วมๆผิวคล้ำๆแต่ว่า จะเป็นออกแบบ จะเป็นแบบลักษณะต่างชาติหน้าตาแขกๆกินหน้าตาแขกๆอย่างนั้นก็ได้ให้เป็นลักษณะแบบนั้นจะเป็นจะโฉลกกับคุณแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นได้ทนายผู้หญิงให้เป็นลักษณะพูดจา โผงผางแข็งแข็งเนี่ยคุณจะได้ดีถ้าเป็นผู้หญิงถ้าได้ทนายถ้าเจอทนายผู้หญิงนะให้เป็นลักษณะโผงผางเพราะคุณได้ไพ่พระแม่ทุรคาขึ้นมา จะชนะทุกอย่างเลยปัดเป่าปัญหาทุกอย่างของคุณที่มีหมด ปัดออกไปให้หมดเลยจะต้องเป็นลักษณะนั้นดีได้ทนายโผงผางพูดจาชัดเจนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมไม่ซิกแซกไม่ใช่นุ่มๆไม่โฉลกต้องเป็นผงผางโฉงฉางตรงไปตรงมาไม่โกหกพอบชูบจาตรงๆเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์และคุณดูดิ ถ้าใครได้ขึ้นลงขึ้นศาลได้มีทนายขอให้เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้อง โฉงฉางผงผางพูดจาตรงไปตรงมาไม่ซิกแซกผู้ชายเหมือนกันเป็นออกลักษณะท้วมๆพูดจาตรงๆชนะแน่นอนรับรอง ความรักเหมือนกันอาจจะความรักโอเคนะการงานเอ่อการงานออกเอ่อความรักภายในครอบครัวเรื่องเอ่อขึ้นลงขึ้นศาลนี่ออกไปบอกแล้วนะเรื่องการงานเหมือนกันการงานนี่เมื่อกี้นี้หมอยังไม่ได้บอกใช่ไหมการงานคุณจะได้งานได้งานสองงานหมายถึงว่างานหลักหนึ่งงานอีกงานที่สองคุณจะได้อีก คุณสามารถทำงานนอกเวลาได้ไพ่พระแม่กาลีขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย คุณจะทำงานออนไลน์ทำงานหลังเลิกงานแล้วคุณมีงานจ็อบจ็อบที่สองได้เลยกำลังแจ่มเลยและงานเจรจาของพระแม่ สุรัสวดีเจรจาพูดจา ทำงานเอ่อยูทูบเบอร์ทำงานแบบเนี้ยทำด้านออนไลน์เนี้ยดี ขายของสวยๆงามๆพระแม่ลักษมี ท่านก็บอกแล้วงานจ็อบทางด้านเนี้ย ขายดอกไม้เป็นร้านทำดอกไม้อย่างเงี้ยดีทำของสวยๆงามๆดีเสื้อผ้าเหมือนกันจะเย็บปักถักร้อยเกี่ยวกับทางด้านนี้ดีผลมงผลไม้ดีพระแม่พระแม่คงคา ขายน้ำได้ขายน้ำดีขายชาขายมุกขายเครื่องดื่มดี และขายโรงศพดีพระแม่ทุรคา ขายโรงศพขายเอ่อ อะไรนะบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรที่มีธูปเทียนอ่ะ ขาย สังฆภัณฑ์ใช่ไหมเออถ้าหมอพูดพูดผิดก็ขอโทษด้วยเครื่องสังฆภัณฑ์พวกธูปเทียนดอกไม้ของไหว้พระอะไรเงี้ย ขายโลงศพเนี้ยได้พวกเนี้ยคุณจะเปิดกิจการเริ่มต้นแบบเนี้ยดีใครที่เปิดอยู่แล้วก็ดีนะโอเคทางด้านการงานใครที่ทำงานบริษัทตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับปัญหาผู้เอ่อ ควบคุมลูกน้องไม่อยู่ ขอให้คุณกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ที่ทำงานคุณน่ะตอนเนี้ยขอมูนิดนึงคุณให้พึ่งทางนี้แล้วคุณจะคุณจะมีบารมีบารมีทางด้านนี้หรือไม่ก็คุณไปกราบไหว้ แขวน อะไรอะ พญาครุฑ แหวนพญาครุฑแหวนเอ่อเกี่ยวกับทางด้านสายองค์พ่อทุกอย่างเลยพญาครุฑ บูชาท้าวเวสสุวรรณไปตั้งที่ทำงานเนี่ยอย่างเงี้ยใครที่เป็นระบบหัวหน้าเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยได้ไปเลยปฏิบัติเลยเพราะตอนนี้ช่วงเนี้ยอำนาจบารมีคุณค่อนข้างตกนิดนึงแบบควบคุมไม่ค่อยได้ลูกน้องจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พูดอะไรลูกน้องจะไม่ค่อยฟังเนี่ยคนที่ทำงานแบบเนี้ยให้ระมัดระวังให้ บูชาทางด้านเนี้ยก็มาตั้งโต๊ะที่ทำงานซะพา องค์เล็กๆอ่ะ พญาครุฑองค์พญาครุฑองค์ท้าวเวสสุวรรณอาจจะท้าวเวสสุวรรณหมอไม่แน่ใจว่ามีองค์เล็กๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าองค์หลักๆเอาเป็นองค์พญาครุฑหรือไม่ก็หลวงพ่อโตที่เป็นลักษณะสายเกจิอาจารย์อย่างนั้นก็ได้ใครที่มีอยู่แล้วให้ทำความสะอาดนิดนึงตัวคุณทำเองนะไม่ต้องให้แม่บ้านทำทำเองหรือไม่ก็สวดมนต์ทุกเช้าก่อนมาทำงานเนี่ยขอให้คุณสวดมนต์สายพระเกจิอาจารย์ทุกอย่างเลยพระหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อหลวง หลวงอะไรหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อสายพระสมเด็จทุกๆพระองค์ที่คุณบูชาอยู่ขอให้คุณสวดสวดมนต์ก่อนแล้วก็เดินทางมาทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นทำงานข้าราชการแต่ถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยเป็นแบบนี้ดีแต่ถ้าเป็นลูกน้องนะขอให้คุณบูชาใครที่มีสาลิกาลิ้นทองอ่ะ พกหน่อยหรือไม่ก็ บูชาพระสวดมนต์สายพระแม่ลักษมีพระแม่พระแม่สุรัสวดีสายพระแม่หรือไม่ก็สวดมนต์สวดมนต์เกี่ยวกับวาจาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรหมอลืมไหมนะลืมอ่ะเอาไว้ง่ายๆคือคุณขอให้คุณสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันก่อนมาทำงานหรือว่าก่อนนอนตอนนี้บารมีคุณจะได้ขึ้นเวลาคุณจะพูดอะไรการเจรจาพระแม่ละสุรัสวดีท่านออกมาแล้วอ่ะบางครั้งคุณลืมสวดมนต์ลืมสวดมนต์ตรงนี้ไปเพราะคุณโดนสิบด่ามายังจมปักอยู่กับห้าถ้วยอยู่บางคนเนี้ยไม่มีเวลาแล้วก็ ลืมไปเลยกับการปฏิบัติตรงนี้ขอให้สวดมนต์นิดนึงวันละครั้งเนี้ยก่อนนอนหรือว่าก่อนมานโมตัสสะก็ได้เอาที่ตามจริตคุณเลยหมอไม่เคยบังคับอะไรพวกนี้ทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นภาระผูกพันพันธะต้องทำอย่างนั้นทำนี้ไม่แค่คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกจิอาจารย์ที่คุณนับถือก็พอแล้วเวลาคุณจะพูดอะไรกับเจ้านายเวลาคุณจะพูดอะไรกับลูกน้องให้คุณพูดและสวดมนต์แล้วก็พูดไปด้วยขอให้วาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ขอให้วาจาคุณมีบำนาจบารมีแค่นี้ด้วยแค่นี้พอแล้วใครที่ทำงานเกี่ยวกับสวยๆงามๆก็อย่าลืมพระพิฆเนศเนี่ยพูดถึงท่านก็ได้ถ้าไม่รู้คาถาก็เอ่ยถึงท่านก็ได้ภายในใจว่าขอให้ลูกพูดออกไปมีอำนาจบารมีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้ทุกคนเขาเชื่อคุณด้วยเท่านั้นเองเวลาหมอไปไหนหมอก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันลองดูนะคะใครที่มีเหรียญเหรียญพญาครุฑเหรียญอะไรก็พกหน่อยนิดนึง อ้าวการงานการเงิน การเงินเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้หมอไพ่การเงินตรงไหนวะ เดี๋ยวนะลืมแป๊บแป๊บหนึ่ง การเงิน ไพ่เจ็ดไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดเจ็ดถ้วยตอนเนี้ย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับค้าขายให้พกสาริกาลิ้นทองให้พูดดีๆพูดเพราะๆไพ่ใบนี้ ต้องพูดเพราะๆหน่อยนะใครที่เป็นคนพูดจาโผงผางตอนเนี้ย ลดได้ลดลงเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย พูดกับสามีเบาๆหน่อยพูดกับภรรยาเบาๆหน่อยการควบคุมอะไรที่คุณเคยควบคุมตอนนี้กฎเกณฑ์ทุกอย่างให้คุณเบาได้เบาอย่าตึงเกินไปกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเวลาคุณไปทำงานเหมือนกันการเงินเงี้ย ที่ strength เอาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยที่ ที่พูดแบบ ดังๆ พูดเบาๆเสียงโทนเบาๆคุณจะได้เงินพูดจาแบบเบาๆเหมือนมีสาริกาเนี่ยถ้าใครท่องสาริกาลิ้นทองมีคาถาสาริกาลิ้นทองที่เงินจะเข้ากับคุณได้ดีพูดเพราะๆยิ่งถ้าใครเป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วแต่งเนื้ออันนี้ก็เหมือนกันเหมือนไพ่ Transformer แต่งตัวดูดีๆดูน่ารักเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงแต่งหน้านิดนึงใครไม่เคยแต่งก็แต่งขึ้นมานิดนึงทาปากแล้วก็พูดจาเพราะๆเวลาก็ไปทำงานเงี้ยเวลาจะไปทำงานเจรจาเกี่ยวกับการเงินติดต่อกับแม่ค้าโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ค้าอะไรเงี้ยตอนนี้พูดหวานๆหน่อยแล้วการเงินจะเข้าคุณกับคุณดีอยู่ที่การเจรจานะการเงิน อย่างอื่นตอนนี้ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าเงินเดือนก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมันไม่มีผลไงพวก อ้อ คุณจะมีปาฏิหาริย์เรื่องโชคลาภอุ้ยคันจมูกแล้วเรื่องโชคลาภใครที่มีบุญใครที่ทำบุญเรื่องทางด้านนี้มาหมออยากจะบอกเลยนะว่าคุณจะได้โชคลาภโชคใหญ่เพราะพ่อแม่ลงมาสีเลยเนี่ยหมอดึงได้สี่สี่ใบเลยพ่อแม่สุรัสวดีพ่อแม่ลักษมีพ่อแม่คงคาพ่อแม่ทุรคา ลองดูสักใบหนึ่งใครไม่เคยลองก็ลองสักใบหนึ่งคุณจะมีนะแต่เท่าไหร่หมอไม่กล้าการันตีหรอกแต่ว่ามันจะมีเงินเข้ามาทางด้านโชคลาภเอาแบบนี้ดีกว่าพอมาพอหมอหมาว่าพอหมอลืมดูว่าอ๋อมีไพ่พระแม่ลงมาถึงสี่ดึงถึงสี่ใบเลยก็ไม่ธรรมดาแหละแล้วก็โชคลาภในบ้านขอให้คุณไปทำความสะอาดภายในบ้านให้สะอาดแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ อะไรนะห้องพระ หิ้งพระ สวดมนต์ไหว้ขอพรท่านว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วขอขมาด้วยอ่าลืมพูดไปขอขมาด้วยว่าคุณอาจจะปล่อยปละละเลยตรงนี้ไปนะไม่ว่าจะเป็นศาลปู่ย่าศาลปู่ศาลตาศาลยายอะไรของคุณน่ะ คุณไปขอขมาท่านด้วยต้องขอขมาก่อนแล้วค่อยขอพรนะโอเควันนี้มันไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวหมอขอตรวจดูก่อนแป๊บนึงนะว่ามันมีอะไรไหม อ้อ สามวันเนี่ยแล้ว สองสามวันแล้ว คนโสด สาวโสด เรื่องความรักหมอพูดไปแล้วนี่ หมอพูดไปยังปะ <laughs> อ๋อ เรื่องความรัก สาวโสดเช็คของหน่อย สาวโสดเช็คของหน่อย <laughs> สองรอบเลย คือ ใบเนี้ย อาจจะมีคนที่ขอให้คุณใช้ sixth sense เอ่อ จะเรียกว่าอะไร คุณอาจจะเป็นรักซ้อนโดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนเป็นมาหลายปีแล้วนะ โดยที่ไม่รู้ตัว เช็คนิดนึง แต่ว่าอย่าเชื่อหมอให้เชื่อที่ตัวคุณเอง ให้ดูพฤติกรรมภรรยาหรือสามีหรือว่า แฟนคุณหรือคนที่คุณอยู่ด้วย คนที่คุณคุยด้วย ดูพฤติกรรมเขาอย่ามาเชื่อคำหมอ แต่ขอให้คุณกลับไปเช็คนิดนึงว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมบางอย่าง เขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นในการที่จะมีรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ฝากไว้นิดนึง แล้วตัวคุณอาจจะเป็นรักซ้อนคนอื่นหรือเปล่าก็เช็คให้ดีด้วย เพราะหมอก็ไม่อยากให้ผิดศีลข้อสามเนาะ เพราะอันเนี้ยมันขึ้นมาสองวันแล้วเนี่ย แต่ไพ่คนละใบ แต่ไพ่พระแม่ลักษมีท่านก็ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งความรัก มันตรงมากับ มาตรง มาตรง มันตรงตำแหน่งกับนอกใจพอดีมันไพ่สองใบเนี่ย ถ้าใครนอกใจแฟนอยู่กลับมาขอให้รัก รักครอบครัวและไพ่เพราะไพ่สิบถ้วยขึ้นมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน คุณจะสมหวัง คุณจะดี ชีวิตคุณจะดี ชีวิตคุณจะไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณปฏิบัติด้วย ไม่จำเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาท่านไม่ได้ช่วยคุณเรื่องนี้นะ การทำดีได้ดี ช่องนี้จะพูดเสมอ ปฏิบัติดีก็จะได้สิ่งที่ดี ปฏิบัติไม่ดีก็ไม่ได้สิ่งที่ดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กตัญญูเป็นสิ่งที่ดี ขออย่าลืมกับความกตัญญูด้วยนะคะ อ่า ทำดีศรัทธาตัวเอง ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาพ่อแม่ และอย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำ เราจะได้ดีเสมอถ้าเราทำดี ถ้าเราทำไม่ดีเราก็จะได้ไม่ดี โอเคนะ วันนี้ขอพอแค่นี้ อ่ะ ไพ่ใบนี้ย้ำๆ ยังมีไพ่ใบนี้หมอค่อนข้างที่จะเป็นห่วงสำหรับคนที่ยังจมอยู่กับความทุกข์นะ เพราะวันนี้ไพ่ก้าห้าใบกับ มันลงตำแหน่งคุณพอดี มันลงที่ตัวคุณพอดี สิบดาบ ไอ้ไพ่ห้า ห้าถ้วยเนี่ย ตอนเนี้ยมันยังมีคนที่ยังมีภาวะ ลืมไม่ได้ กับอดีต เพราะโดนมาเยอะเข้าใจค่ะ แต่นั่นมันคืออดีตแล้วนะ ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่งโดน แต่ตอนเนี้ย ทิ้งรักลงแม่น้ำ ไพ่พระแม่คงคาก็ขึ้นมาบอกคุณแล้วนะ ให้คุณทิ้งมันออกไปนะจ๊ะ พระแม่ทุลคาให้คุณเผามันออกไป ความกิเลส ความตัณหากิเลสตัณหาต่างๆ แล้วก็ความเข้มแข็งของคุณ ไพ่ความเข้มแข็งเนี่ย ทิ้งรักลงแม่น้ำ ความเข้มแข็งพระแม่ทุลคา คุณดึงตัวตนแท้จริงของคุณออกมา ความเข้มแข็ง ปลดปล่อยทุกอย่างได้นะคะ อ่า วันนี้ขอพอแค่นี้เนาะ มายี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว อ่ะ โอเคจ้า ขอให้ทุกคนรับพรเลยค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ใต้จิตคุณที่อยู่รอบข้างคุณที่อยู่รอบกายคุณที่อยู่รอบบ้านคุณและที่อยู่รอบครอบครัวคุณ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณและครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทิศใดแห่งหนใดขอให้คุณปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ ขอให้คุณพบกัลยาณมิตรที่ดีมิตรที่ดี และขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกเขาและอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้า มีความได้ พลังงานแดงขอให้ข้าพเจ้าพบสิ่งที่ดีพบกัลยาณมิตรที่ดีและขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำไปด้วยเถิดและอโหสิกรรมซึ่งกันและกันสาธุ อ่าวันนี้พอแค่นี้นะคะโอ้ยองค์แม่ลงมาสิ